สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนุ๊กคาร์นะครับ ที่เดิมนะครับ อยู่กับเบิร์ดบันบอลพันกว่าเรื่องนะครับผมมาแล้วครับผมวันนี้นะพามาดูนะครับผมรถ7ที่นั่งนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมกำลังลังเลอยู่นะครับผมมีโครงการจะออกรถครอบครัว7ที่นั่งอยู่นะครับแต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะเลือกค่ายไหนดีนะครับ วันนี้นะเบิร์ดมี2ค่ายนะครับผมมานำเสนอมาแนะนำนะครับผมปีเดียวกันนะครับ แต่คนละค่ายนะครับเดี๋ยวเบิร์ดจะพามาดูนะครับผมความแตกต่างนะครับ ผมว่าฟังก์ชันนะครับผมรถปีเดียวกันนะครับ แต่ราคาต่างกันเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับ และความเดิมความสวยของรถเป็นยังไงเดี๋ยวเบิร์ดพาชมทีละคันเลยขออนุญาตนะครับ เริ่มจากตัว Fortuner ก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับผมเป็นตัว Fortuner นะครับผมโฉมรุ่น 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 18 นะคันนี้เลขไมล์ 108,000 นะครับผมราคาอยู่ที่ 940,000 บาทนะครับ 949,000 บาทนะสภาพนี้เลยนะ warranty โครงสร้างเดิมรถสวยคลาสเกรด A นะ มาครับเริ่มจากหน้ากระจังก่อนเลยครับผมหน้ากระจังกระจังหน้านะเป็นโครเมียมนะสภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะโครเมียมแบบนี้เลยครับผมสภาพใหม่นะครับบอกก่อนเลยนะครับผมรถทั้ง2คันนี้ที่เบิร์ตเอามารีวิวเป็นรถคลาสเกรด A ทั้งคู่นะครับ โคมไฟหน้าครับผมนะของตัว Fortuner นะจะเป็นตัวโครมโปรเจคเตอร์หลอดข้างในเป็น LED by beam แล้วนะครับผมปรับสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น LED เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับผมมาพร้อมครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมบิวติดมากับกันชนหน้านะสภาพสวยเลย ตัวนี้นะครับผมเป็นโฉมที่ Minor Change มาแล้วช่วงปลายปี 17 นะครับผมตัว Fortuner ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวดิสเบรก4ล้อแล้ว แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะฮะฝากระโปรงนะเหลี่ยมสันชัดเจนหมดนะครับผมสีบรอนซ์เงินนะสีเทานะสวยๆนะ Fortuner เป็นสีบรอนซ์เงินนะ Pajero เป็นสีเทานะสีคล้ายๆกันนะใครชอบโทนสว่างมาทางขวา เหลี่ยมสันนะครับตัวยึดกันชนหน้านะครับแนบชิดติดสนิทเลยนะกาบซุ้มล้อตัวนี้นะครับผมดำๆแบบนี้เลยนะครับผมดูไม่เก่าเลยนะตัวนี้ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงาน two-tone ปัดเงานะครับผมเป็นล้อแม็กขนาด 18 แล้วนะครับผมตัวนี้นะเดิมๆเลยนะครับ ตัวปียางนะเป็นปียาง 2020 ครับผมนะดอกยางยังดูดีอยู่นะครับผมยังวิ่งได้ไกล นะฮะนี่เห็นไหมครับผมเป็นดิสเบรกแล้วนะ เป็นไงครับเดี๋ยวตากล้องให้ดูตัวหน้ายางสักครู่นะฮะ หน้ายางครับผมยังพอได้วิ่งอยู่นะตัวนี้ เป็นไงครับผมดูช่วงล่างนะครับผมนะ ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีรอยทำสีรอยตัดต่อรอยเจาะทั้งสิ้นนะครับสภาพเดิมโรงงานเลยนะตัวโช้คสปริงนะครับเป็นโช้คสปริงเดิมนะครับผมตัวนี้นะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแน่นอนนะครับผมสภาพดูใหม่เลยนะคันนี้ นี่นะครับผมที่เหยียบมันไดขอประทานโทษนะครับที่เหยียบบันไดข้างขึ้นนะครับผมตัวนี้นะด้านใต้ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับของตัว Fortuner นะครับผมส่วนข้างบนนี้เป็นสีดำนะครับสภาพใหม่นะครับมีร่องรอยนะครับผมรอยเท้ารอยเหยียบเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับผมตัวนี้เป็นรอยเท้าเซลล์เดี๋ยวเช็ดให้นะครับผม กระจกมองข้างตัวนี้นะครับผมมาเป็นไฟเลี้ยว LED เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้กระจกสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถด้วย นะครับคันนี้นะครับผมโครงสร้างคลีนสุดๆเลยนะครับผมไม่มีชุดแต่งไม่มีอะไรเลยเดิมๆนะฮะติดฟิล์มรอบคันอย่างเดียวนะครับคิ้วรีดนะเป็นโครเมียมสภาพสวยใหม่เดินเส้นตรงๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ กระจกนะเดิมแท้โรงงานครับผมมีสติกเกอร์นะ Toyota Auto Alarm ติดอยู่นะครับผมเป็นระบบกันขโมยนะครับผมที่ติดมาให้กับตัวรถแล้วนะ safety ไปอีก นะมีราวหลังคาให้แล้วนะครับสำหรับสายแคมปิ้งสายลุยสายเที่ยวนะครับผมสามารถไปใส่ rack Carryboy ต่อใส่ของเพิ่มเติมได้ เป็นไงครับด้านหน้าของ Fortuner นะใครชอบโทรมานะที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับเรามีทีมงานสนุกคาคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับผม24 ชั่วโมงเลย นะ ภายในนะต้องบอกก่อนเลยนะเป็นเบาะหนังนะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะเบาะหนังสีน้ำตาลนะโทนช็อกโกแลตนะต้องบอกก่อนเลยนะสีน้ำตาลสวยมากแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยตัวนี้ปีกเบาะสันเบาะตึงหมดนะครับเดินด้านตะเข็บสีขาวนะครับไม่แตกไม่ปริเลยนะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่ใหม่มากๆนะคันนี้นะครับผมยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะต้องบอกก่อนเลยนะ 949,000 ไมล์ 108,000 ปี 18 ไม่แพงแน่นอน นะครับ อ่ะนะครับหัวพวงมาลัยนะลายไม้นะครับผมไม่มีลอกเลยนะคลาสสิกนะตัว Fortuner เขาจะคุมโทนด้วยสีน้ำตาลแล้วก็ตัดด้วยลายไม้นะครับพวงมาลัยนะครับผมวัสดุห่อหุ้มนะไม่ลอกไม่ซีด นะครับมาเดี๋ยวเบิร์ดสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าขออนุญาตนะฮะ ตัวกุญแจนะครับผมของตัว Fortuner จะเป็นตัว keyless เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหยียบเบรกแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะฮะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับผม เลขไมล์ตัวนี้นะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบนี้นะครับมาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนครับ 108,778 นะครับผมเป็นเลขไมล์ที่ค่อนข้างจะน้อยมากๆครับถ้าเทียบกับปี 18 นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวคอนโซลกันบ้างนะครับ คอนโซลนะครับผมนะใหม่ๆดำๆแบบนี้เลยนะ ตรงนี้นะวัสดุคอนโซลนะครับผมไม่ซีดเลยนะไม่มีคราบสกอตเทปขาตั้งกล้องเลย นะฮะนี่เป็นหนังสภาพใหม่ๆเลยนะครับผม หน้าจอนะสัมผัสกล้องมองถอยเรียบร้อยนะครับ แอร์ออโต้แล้วนะครับตัวนี้ใหม่ครับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับผมฐานเกียร์เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับผมนะเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าเกียร์นะฮะตัวนี้ คอนโซลกลางตัวนี้นะครับผมจะเป็นลายไม้นะคุมโทนลายไม้นะคลาสสิกนะตัว Fortuner มีโหมดปุ่ม มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ด้วยครับผม Eco Mode ตัวนี้นะครับไว้กดเวลารถติดนะครับเครื่องจะอืดนะครับแต่จะช่วย save น้ำมันนิดนึงนะครับ ออกต่างจังหวัดนะครับต้องการรอบต้องการเครื่องแรงเร่งแซงนะกด power mode ได้เลยนะฉุดกระชากลากเลื้อยขอให้บอก นะฮะนี่ เก๊ะกลางนะครับผมเป็นหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมเก๊ะเก็บของนะพอได้เก็บพอได้ใช้กันนะครับ นี่ครับผมใบสคบนะครบหมดเลยนะ 949,000 รถปี 18 2.4V นะครับผม U-box นะครับผมตัวนี้นะเป็น cool box นะครับผม ช่องนี้จะเอาความเย็นจากแอร์มาทำนะครับ จะรักษาความเย็นได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ถึงกับเย็นมากนะฮะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวคู่มือนะฮะแต่คันนี้ไม่มีคู่มือนะฮะไม่มีคู่มือนะฮะตัวนี้ โอเคครับผม แผงประตูด้านข้างนะครับผมนะเป็นหนังสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะน้ำตาลโทนช็อกโกแลตนะครับผม นี่ แผงเข้าสวิตช์เป็น piano black นะครับพร้อมกระจกออโต้ไฟฟ้า4บานกันเลยนะฮะมาครับรับชมโครงสร้างเบื้องต้นกันนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องถือสักครู่นะฮะ สีเสาหลังเก๋งนะครับยางขอบกระดูกงูนะครับผมใหม่ๆเลยนะดูได้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูหัวน็อตนะครับบานพับนอกบานพับในของประตูนะครับผม สวยเลยครับผมตัวนี้นะ รับประกันได้เลยครับผมความเดิมนะราคา 949,000 บาทนะ warranty ความเดิมแน่นอนนะครับ สนใจคันนี้ครับผมโทรมาสอบถามนะครับหรือ add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างได้นะครับแล้วมีทีมงานสนุกคาคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับออกรถได้ออกรถง่ายทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากโทรมาเลยครับ นี่ครับผมภายในต้องบอกก่อนเลยเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลช็อกโกแลตสภาพใหม่เหมือนกันเลยนะสังเกตนะเบาะใหม่จริงครับผมตัวนี้นะตึงๆเลยเบาะข้างหลังนี่ เหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะจริงๆสภาพตึงเลย เนี่ยเบาะนุ่มๆนะปีกเบาะสันเบาะใหม่หมด นะตรงกลางตัวนี้นะก็จะมีตัวที่วางแก้วปกตินะฮะนี่ที่วางแก้วนะใส่แก้วได้2ใบเลย กระเป๋าจิงโจ้นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคู่หน้านะครับผมมาพร้อมตะขอเกี่ยวของนะตัวนี้ สภาพดูใหม่อยู่เลยครับผมตัวนี้นะมีช่องเสียบปลั๊ก2ตาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ AC นะ220โวลต์นะ เป็นไงครับสำหรับ ที่คนไหนที่เป็นวิศวกรนะใช้โน้ตบุ๊กเข้าสายงานนะปลั๊ก2ตาเสียบได้ปกติเลยนะตัวนี้ ฝ้าเพดานสวยใหม่ดูดีนะคันนี้ไม่แพงครับคันนี้ครับ ถ้าเทียบระหว่าง body นะครับโครงสร้างรถตัวรถเลขไมล์ไม่แพงแน่นอนครับ 949,000 นะ warranty ความเดิม แผงประตูข้างสวยเลยครับ พื้นผิวดีนะตัวนี้เดี๋ยวให้ดูสีเสาหลังเก๋งนะ สวยมากครับคันนี้นะใครชอบสีบรอนซ์เงินนะดูแลรักษาง่ายต้องจัดแล้วครับผมคันนี้นะสีบรอนซ์เงินนะคันนี้เหลือคันเดียวในร้านเท่านั้นนะครับที่ไมล์ 108,000นะบอกก่อนเลยนะยังไปต่อได้อีกยาวแน่นอนนะครับ ล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กนะเดิมๆนะแม็กเดิมนะ two-tone ปัดเงานะสภาพเห็นไหมครับเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับตัวนี้ สภาพแม็กสวย4วงนะครับผมจะถ่ายให้ดูทุกวงนะครับตรงไหนมีตำหนิบอกมีตำหนินะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะตำหนิอะไรนะรถมันสวยจริงๆนะฮะเห็นไหมครับซุ้มล้อเดิมๆนะแชสซีนะระบุเลขตัวทงตัวถังครบหมดเลยนะครับผมนะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมมั่นใจได้นะสามารถดูคลิปนี้ยันจบแล้วก็ตัดสินใจผ่านช่องทางคลิปของสนุกคาได้นะครับรถเราสวยจริงนะ เลนไฟท้ายสวยๆใสๆเลยนะตัวนี้นะไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับเป็น LED แล้ว2เส้นแบบนี้นะสวยมากLED 2เส้นนะท้ายคีนๆเลยเห็นไหมครับ คิ้วท้ายนะครับเป็น Fortuner Chromium นะครับผมโลโก้เต็มๆแบบนี้นะครับผมสีบอลเงินผิวพรรณดีมากคันนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมรถ Fortuner นะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับรถ PPV ทั้งคู่นะครับผม ยางอะไรมีมาให้แล้วนะครับที่สำคัญนะ Fortuner นะปีเดียวกับ Pajero นะแต่คันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว นี่แหละครับผมความต่างของเขานะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว นะครับ แล้วก็ตัว ด้านท้ายรถต้องบอกก่อนเลยนะเบาะของ Fortuner จะเป็นเบาะพับ คู่แบบนี้เลย นะครับเบาะพับคู่แบบนี้เลยนะเวลาเอาเบาะลงมาก็ต้องทำอย่างนี้นะครับถ้าตรงนี้พับอยู่นะครับก็ต้องดัดขึ้นมาอย่างนี้ค่อยๆเอาลงนะ นี่ แล้วก็พับเอนสุดเลยปุ๊บประมาณนี้ครับของตัว Fortuner นะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับครอบครัวอาจจะนั่งแค่ 4-5 คนนะครับผมข้างหลังก็สามารถขนของได้เยอะมากๆนะครับผมตัวนี้นะแล้วรถมันใหญ่มากๆนะตัว Fortuner เป็นไงครับผมดูนะแม่แรงอยู่ครบนะครับดูได้ อะไรที่ออกมาจากป้ายแดงนะครับผมยังอยู่ในคันนี้ครบหมดเลยนะรับประกันได้ สวยจริงๆครับผมพื้นผิวนะตัวนี้ เดิมๆสวยเลยไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ อยู่ต่างจังหวัดนะบอกมาเลยครับเรามีทีมงานไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านไม่สะดวกมารับมีบริการรถสไลด์ส่งให้แต่ถ้าต้องการมาดูรถตัวจริงมาหาเบิร์ดได้นะครับที่สนุกคาตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าเลยครับย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะฮะ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูนะตัวหัวน็อตโครงสร้างฝาประตูท้าย หัวน็อตนะไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะเรารับประกันได้เลยว่ารถเราสวยจริงๆนะราคานี้ไม่แพงครับเพราะว่าผมการันตีโครงสร้างเดิมด้วยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ มั่นใจได้ครับซื้อรถกับสนุกคานะเอารถที่คัดสรรคุณภาพคัดเกรด A ไปขับแบบสบายใจ นะครับปิดฝาท้ายก็ไฟฟ้านะกดทีเดียวปิดเลย นะ เป็นไงครับเดี๋ยวมาดู body นะฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับผมตัวนี้นะ รอยดักยิ้มไม่มีนะรอยถลอกขีดข่วนมองไม่เห็นเลยต้องบอกก่อนเลยนะรถสวยจริงๆนะ สำหรับผมนะ Fortuner กับ Pajero นะจอดคู่กันนี่เลือกไม่ถูกเลยนะแต่พี่ๆนะดูให้จบคลิปก่อนนะเราค่อยตัดสินใจนะครับผมว่าจะตัดสินใจเลือกคันไหนก็ได้นะครับผมแต่ละคันก็มีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะครับ เป็นไงครับผมสภาพสวยนะครับผมตัวนี้ ซุ้มล้อเดิมๆนะครับผมไม่มีรอยตัดต่อรอยเจาะรอยทำสีนะครับเดิมสนิทเลยนะชัดซีไม่มีสนิมแน่นอน ท้ายรถกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากครับตัวนี้ เปิดซ้ายก็หล่อเปิดขวาก็ดูดีนะภายในกว้างขวางมากครับผมตัวนี้ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมนะจะปีใหม่แล้วนะครับผมมองหารถครอบครัวไปเที่ยวใช้งานพาครอบครัวพาคนที่รักเรารักไปเที่ยวอยู่นะครับผมจอดดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับผมรับประกันได้นะคุณพี่ๆจะได้รถคลาสเกรด A คุณภาพไปใช้งานแน่นอน สวยมากครับ เบาะไฟฟ้านะฮะตัวนี้นะหัวน็อตนะบานพับนอกบานพับในนะประตูนะฝั่งซ้ายต้องบอกก่อนเลยสวยๆจบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ นี้ นะครับ ต่อไปนะครับมาเลยนะคันนี้ไม่ใช่สีบรอนซ์นะครับผมเป็นสีเทาๆ มาถึงแล้วนะครับสำหรับคนไหนนะครับพี่ๆคนไหนนะพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังตามหานะครับผมรถ 7 ที่นั่งฟังก์ชันเยอะๆนะครับคันนี้เลยครับผมปีเดียวกันกับ Fortuner เลยปี 18 นะคันนี้เป็นเกรดรุ่น 2.4 GT Premium นะครับผมคันนี้ได้ขับเคลื่อน 4 ล้อ ขับเคลื่อน 4 ล้อปีเดียวกับ Fortuner นะผมบอกก่อนเลยราคาถูกกว่า Fortuner นะอยู่ที่ 879,000 บาทเท่านั้นนะครับในขณะเดียวกันที่ Fortuner ราคา 949,000 บาท นะ มาดูฟังก์ชันกันว่าคันนี้ราคา 879,000 บาทได้ 4 wheel ไปเลย นะใครชอบ Toyota ไปทางนู้นเลยครับทางขวานะใครชอบ Pajero มาคันซ้ายด้านนี้นะครับสีเทาสวยๆเลยนะนี่ ไฟหน้านะเป็นไฟหน้าแบบโคมลูกแก้วแล้วนะครับผมหลอดเป็น LED นะสภาพโคมไฟหน้าสวยใสหมดเลย นะครับนี่เห็นไหมครับผมหน้าเขาจะตัดด้วยโครเมียมสวยเลยนะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะไฟตัดหมอกมาแล้วคู่หน้านะฮะที่สำคัญใส่ชุดแต่งรอบคันมาด้วยครับตัวนี้นะไม่ต้องแต่งแล้วนะปาเจโร่จะออกไปแนวทางที่แบบใส่ชุดแต่งนะคันนี้มีชุดแต่งมาให้นะครับผมนะแล้วก็เหลี่ยมสันกันชนเขาสวยเลยชัดเจนนะครับตัวนี้นะทรงสปอร์ตนะปาเจโร่จะเป็นทรงสปอร์ตเลยนะครับ ไฟหน้าดูดีมากนะครับตัวนี้ สวยใสเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะได้ 4 wheel แล้วด้วยนะครับผมจะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าคุ้มกว่า Fortuner นะถ้าเทียบกับฟังก์ชันนะผมบอกเลยนะ Fortuner สู้ไม่ได้แน่นอน นะครับล้อแม็กนะได้เป็นล้อแม็กเรนโซ่แล้วนะสภาพสวยใหม่เลยนะครับผม ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะครับผมจับคู่กับยาง Bridgestone นะยางปีแล้วครับตากล้อง สักครู่นะฮะ เดี๋ยวดูปียาง ตัวนี้นะครับ ยาง ไม่มีบอกใช่ไหม ปียาง 2021 นะฮะตัวนี้ดอกยางหนาๆแน่นๆอยู่เลยนะครับผม <laughs> ซุ้มล้อนะช่วงล่างให้ดูนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมโช้คสปริงไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับผม นะ ถัดมาตรงบันไดขึ้นนะครับด้านข้างนะต้องบอกก่อนเลยนะถ้าเป็นรถนะยกสูงแบบนี้นะครับผม PPV นะเขาจะมีบันไดข้างนะให้มาเหมือนกันแล้วนะครับตัวนี้ นะสังเกตนะนี่สีคุมโทนเห็นไหมครับจะคุมโทนออกแบบบอลๆเทาๆนะถ้าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนี้จริงๆอยากเรียกว่าสีบอลนะแต่ มันออกไม่บอลมันออกเทาๆนะแต่ฝั่งนี้คือสีบอลเงินชัดเจนเลยนะครับสี silver นะดูแลรักษาง่ายมาก นะครับนี่เห็นไหมครับผมเหลี่ยมสันประตูนะสวยชัดเจนเลยนะครับผมนะแล้วก็ได้ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นตัวโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว LED แล้วเช่นกัน นะครับนี่ ปาเจโร่เขามีกล้องมอง 360 รอบคันด้วยนะ เป็นไงครับ 879,000 ปาเจโร่นะครับ คิ้วกันสาดข้างติดให้แล้ว 4 ชิ้นนะ เดิมแท้โรงงานของตัวมิตซูเลยนะครับ ราวหลังคามีมาให้แล้วนะ ชนรุ่นนะ มีราวหลังคาเหมือนกันเลยนะ คันนี้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันเหมือนกันนะ มีระบบป้องกันขโมยเหมือนกันนะ immobilizer นะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับ มือจับนะครับโครเมียม นะ ตอนนี้มีครอบโครเมียมให้ด้วยนะ กุญแจเป็นตัว keyless เหมือนกัน นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างมาต่อไปเนี่ยจะเห็นสิ่งที่แตกต่างแน่นอนนะครับ ภายในมาตากล้องจัดไป ภายในนี่เดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันนะครับ เบาะหนังไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เบาะหนังสีดำสภาพเบาะความใหม่เหมือนกันเลยนะ ตึงๆแบบนี้เลยนะครับผม เบาะหนังสีดำนะครับ ไม่ใช่สีน้ำตาลนะครับผม สภาพสวยใหม่ครับ ดูดีเลยนะครับปีกเบาะสันเบาะตึงหมดนะครับผมเดินด้านเลยเข็บสีขาวชัดเจนหมดเลยนะครับผมปูพรมกระดุมให้แล้วรอบคันนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขึ้นไปสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับ จะให้ดูเลขไมล์นะ ตัวนี้เลขไมล์120,000ครับผมไม่แพงแน่นอนนะถ้าเทียบกับเลขไมล์เทียบกับราคา เทียบกับสภาพรถนะครับปาเจโร่ขับ 4 กุญแจจะเป็น keyless แบบนี้นะครับผมเหมือนกันครับเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทครับรถก็ติดเรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะปาเจโร่นะฮะ นับปัดเรือนไมล์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมมาที่ผมไม่ได้กลับไม่ได้กอแน่นอนครับผมเลขไมล์120,290นะฮะสภาพสวยเลย นะคอนโซลด้านหน้านะครับผมไม่มีลอกเลยตัวนี้นะ ไม่มีคราบสกอตเทปคราบขาตั้งกล้องใดๆทั้งสิ้น นะฮะใหม่ครับคอนโซลดูใหม่นะฟิล์มนะเสื่อมสภาพแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะตัวนี้เราดูแลกันแบบนี้เลยนะครับอะไรที่ไม่พร้อมใช้งานเราดูแลให้หมดนะครับหน้าจอสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยหลังนะ ป้าเขาให้เป็นไงครับผมตัวนี้มีกล้องมองรอบคันมาให้แล้วนะเป็นโมเดลรถมาที่หน้าจอเลยนะเป็นกล้อง360โอ้โหเป็นไงครับ ขณะเดียวกันที่ปี18 Fortuner ยังไม่มีนะแต่ Pajero มีแล้วนะครับ Air Auto นะตัวนี้แยกซ้ายขวานะครับผมสภาพสวยใหม่เลยนะแผงคอนโซลถือว่าใหม่นะโดยรวม เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะ เป็นเกียร์ดึงตรงๆไม่ใช่ขั้นบันไดเหมือน Fortuner นะครับ นี่เป็นไงครับผมสิ่งที่แตกต่างนะเบรกมือนะตัว Pajero เป็นเบรกมือไฟฟ้านะเรียบร้อยแล้วนะระบบ 4 wheel drive มีมาให้แล้วเป็นแบบ part time เหมือนกันนะครับเป็นแบบ part time นะตัวนี้นะเป็นแบบ part time คือสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะขับ2หรือขับ4นะครับผมนะมีไว้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับระบบ 4 wheel นะ ฝ้าเพดานสวยดูดีครับผมนะไม่มีรอยยันรอยเจิมเลยนะคราบสกปรกไม่มีโอ้โห 879,000 มีจอกลางด้วย นะฮะจัดว่าคุ้มเลยนะครับขออนุญาตดับเครื่องนะฮะ ตัวนี้นะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วด้วยนะครับผมนะวัสดุห่อหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะครับสภาพใหม่ๆไม่ลอกเลยนะครับนี่พวงมาลัยเขาปุ่มเยอะมากนะครับต้องบอกก่อนเลยนะมีระบบตัว cruise control ล็อกความเร็วแล้วเรียบร้อย นะฮะนี่สภาพสวยเลยนะตัวนี้ แผงประตูข้างนะครับผมสภาพสวยใหม่นะหนังนุ่มๆสีดำ นะกระจกไฟฟ้านะเป็นออโต้เฉพาะบานหน้านะครับผมไฟฟ้า4บานนะขณะเดียวกันที่ Fortuner ให้ออโต้4บาน นะครับนี่สิ่งที่ Fortuner ไม่มีนะครับผมในรุ่นปีเดียวกันนะครับ เป็นระบบตัวเซ็นเซอร์นะครับผม Fortuner ยังไม่มีนะมีแค่กล้องมองถอยนะครับแล้วก็ตัว ระบบเตือนก่อนการชนนะครับมีมาให้แล้วในเกรดรุ่นนี้นะครับที่สำคัญนะ Pajero เขามีระบบ BSM ด้วยครับมีระบบ Blind Spot Monitor นะครับผมคือเวลารถวิ่งมามุมอับนะครับ เขาจะมีไฟสีส้มๆนะครับกระพริบตรงกระจกตรงนี้นะครับเห็นไหมครับที่เป็นรูปรถ ปาเจโร่มีระบบ Blind Spot Monitor มาให้แล้วในราคา 879,000 บาท นะโครงสร้างเบื้องต้นนะครับผมตัวนี้นะยางขอบกระดูกงูสีเสาหลังเก๋งสวยใหม่เลยนะครับมั่นใจได้ครับผมก่อนที่จะเอามารีวิวให้พี่ๆดูนะครับผมเราได้ผ่าน QC มาแล้วอย่างดีครับพี่ๆนะเป็นรถคัดสรรคัดเกรด A คัดคุณภาพมาแล้วนะนี่หัวน็อตบานพับนอกบานพับในสวยหมดนะครับผม สติกเกอร์บาร์โค้ดติดครบนะครับแรงดันลมยางติดครบไม่มีแกะเลยนะฮะ นี่ นะหัวน็อตสวยๆ นะครับโอเคมาครับเดี๋ยวมาดูประตูหลังต่อเลยนะครับขออนุญาตไปฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห ภายในต้องบอกก่อนขออนุญาตพูดว่าสภาพป้ายแดงนะครับสภาพป้ายแดงเลยนะปี18สภาพนี้ไม่อยากเชื่อนะครับเบาะหนังสีดำใหม่ๆตึงๆนะใครเอาไปใช้งานไปต่อได้อีกยาวนะเชื่อผมไม่120,000เองปี18ปาเจโร่ขับ4นะฮะนี่เก๊กกลางตรงนี้มีที่วางแก้วนะครับปกตินะฮะที่วางแก้วมีมาให้แล้วนะครับผม พร้อมกระดุมมีให้แล้วรอบคันเหมือนกันนะครับแต่ตัวไฟเสียบ2ตานะยังไม่มีแบบตัว Fortuner นะแต่มีตัวนี้ให้แล้วนะครับ USB 2 ช่องนะเดินทางไกลต่างจังหวัดไม่ต้องแย่งกันนะฮะไม่ต้องแย่งกันเลย มาเดี๋ยวพับเบาะให้ดูนะ Fortuner ก็พับเบาะได้เหมือนกัน 40 60 ครับผมตัวนี้นะสภาพสวยใหม่เลย นะครับนี่879นะครับผมเด็กเล็กเด็กใหญ่นะเดินทางต่างจังหวัดไม่มีเหงาแน่นอนนะเรามีจอกลางให้นะดูหนังดูการ์ตูนได้หมดเลยนะครับ เอาไปแก้เหงาสำหรับคนนะที่นั่งข้างหลังนะแถว2แถว3นะดูหนังก็ได้เพลิดเพลินนะฮะ สีเสาหลังเก๋งสวยเหมือนกัน นะครับที่สำคัญนะตัวปาเจโร่คันนี้ได้ล้อแม็กแต่งมาแล้วนะเป็นล้อแม็กเลนโซ่แล้วด้วยนะครับผมสภาพสวยใหม่เลยและตัวยางนี่ยางเป็น Bridgestone ไปด้วย นะฮะล้อแม็กสวย4วงนะครับตรงไหนมีตำหนิเบิร์ดจะบอกว่ามีตำหนินะครับผมแต่ไม่รู้จะตำหนิอะไรเพราะว่ารถทั้ง2คันนี้สวยคัดเกรดเอจริงๆนะครับวันนี้ถือโอกาสจับคู่กันนะครับเพราะว่าพี่ๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่ปาเจโร่หรือ Fortuner ดีแล้วแต่ชอบเลยครับชอบคันไหนก็จัดคันนั้นนะครับผมสวยทั้งคู่ นะฮะ เลนไฟท้ายเห็นไหมครับผม ไฟท้ายยาวอย่างนี้เลยนะทรงสปอร์ตนะตัวนี้ สมชื่อเลยครับกับ Pajero Sport นะคันนี้ 4 wheel drive ชุดแต่งรอบคันนะครับเซ็นเซอร์ข้างหน้าก็มีนะข้างหลังยังมี 6 จุดโอ้โหเยอะไปไหนนะ6 จุดนะคันนี้นะถ้าใครถอยแตะกระพงกำแพงนี่ไม่รู้ว่าไงแล้วนะเซ็นเซอร์เยอะจริงแต่สิ่งที่แตกต่างต้องบอกก่อนเลยนะปาเจโร่เขาฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเป็นเปิดมืออยู่ขณะเดียวกันที่ Fortuner เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปครับผมแต่ละคันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับแต่ตัวนี้เบาะจะไม่ได้พับแขวงข้างนะครับจะเป็นพับแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ดึงนี้ก่อน เบาะนี้ไป นี่พับแบบนี้เลยครับ ปาเจโร่ถ้าจะเป็นพับแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ เรียบไปเลย นะครับ ข้างในก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับจริงๆแล้วแทบไม่ต่างหรอกครับผมความกว้างนะครับถ้าผมมองตาเปล่าแล้วเนี่ย Fortuner กับ Pajero ความกว้างพอๆกัน นะครับแต่ถ้าฟังก์ชันนะครับจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่า สู้ Pajero ไม่ได้จริงๆนะตัวฟังก์ชัน นะฮะนี่ แล้วแต่รูปลักษณ์ครับผมใครชอบแบบไหนก็จัดคันนั้นได้เลย นะฮะ นี่นะครับผมมีที่เก็บของอีกนะด้านหลังนะปาเจโร่เขาจะเหมือนว่าอะไรที่มันพอจะเก็บของได้เขาจะทำที่แบ่งที่เก็บของสัมภาระครับค่อนข้างจะคุ้มค่ากับตัวเนื้อที่รถนะครับ นี่แม่แรงคู่มือติดครบ นะครับใหม่จริงๆ นะฮะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างเบื้องต้นกันดีกว่านะหัวน็อต นะครับผม หัวน็อตเดิมๆนะรางน้ำเดิมๆเลยดูได้นะครับผมรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับผมรถคล้ายเกรดเอคุณภาพราคานี้สภาพนี้ไม่แพงแน่นอนครับผมนะเพราะรถสวยจริงๆครับพี่ๆเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับผมโทรหรือไลน์มาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างได้นะครับผมเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่นะออกรถได้ออกรถง่ายทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะสนุกคาจัดให้ นะสู้ทุกคันดันทุกเคสนะจัดผ่านมาหลายคันแล้วนะครับผม โอเคนี่ มาดู body ฝั่งนี้นะสภาพสวยเลยสีเทา ใครชอบสีเทาแบบนี้ต้องจัดแล้วปาเจโร่ขับ4ระบบ 4 จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมแต่อย่างที่ผมบอกแหละครับผมมีไว้ใช้ครับดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี นะฮะนี่เป็นไงครับผมล้อแม็ก นะเลนโซ่สวยๆเลยนะ ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยชัดทรงชัดซีไม่มีสนงสนิมเลยนะเดิมสนิทเลย ซุ้มล้อเดิมไม่มีรอยทำสีแน่นอนนะครับผม สวยครับคันนี้สวย แล้วภายในกว้างมากดูฝั่งนี้นะตอนพับเบาะหมดนะให้ตากล้องแพนวนเข้าไปข้างหลังเลย วนเข้าไปข้างหลังเลยนะฮะสวยจริงอันนี้ ผมกระดุมนะปูให้แล้ว ปาเจโร่นะถ้ามองภายนอกนะครับนี่จะได้เปรียบตรงฟังก์ชันนะแล้วก็ตัวชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กแต่งเลนโซ่นะแต่ใครชอบสเปคเดิมๆชอบโตโยต้านะไปทางนู้นไม่ผิดหวังแน่นอนนะรถคัสเกรด A มาแล้ว โบยเป็นไงครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันนะครับเบาะไฟฟ้าให้มาแล้วคู่หน้าเหมือนกันนะครับผมนี่ สีเสารังเก๋งสวยๆเลยนะครับผม ให้ดูนะนี่ให้ตากล้องเราแผ่นชัดๆเลย นะฮะ แต่ถ้าเป็นเรื่องแรงม้าต้องบอกก่อนเลยนะครับผมปาเจโร่181 ม้า Fortuner กี่ม้านะตากล้องจำไม่ได้170 กว่าป่ะ170 กว่านะเพราะว่าตัว มิตซูบิชิเนี่ยเครื่อง 2.4 นะแรงม้าจะเยอะกว่านะด้วยกำลังเครื่องของเขาแล้วเนี่ย นะครับผมขออนุญาตนะฮะอ่ะตากล้องให้ดูล้อด้านหน้า นะล้อหน้าซ้าย สภาพใหม่เหมือนกันนะ ปาเจโร่ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ นะครับโห เป็นไงครับสภาพใหม่จริงนะโช้คไม่มีสปริงน้ำมันไม่มีรั่วเลยนะ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวรถ PPV 2 คันที่เบิร์ดรีวิวไปนะครับผม เบิร์ดขออนุญาตนะครับสรุปฟังก์ชันที่ต่างกันเบื้องต้นนะครับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาปาเจโร่หรือ Fortuner ดีนะครับ Fortuner นะครับได้เครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมได้แบรนด์โตโยต้านะครับผมได้เครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับผมตัวนี้นะถ้าความทนผมว่าจริงๆแล้วทนเหมือนกันแหละแต่ฟังก์ชันที่ต่างนะครับหลักๆเลยนะเอาง่ายๆเลย Fortuner นะจะได้ในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับผมเบรกมือเป็นดึงธรรมดาอยู่นะแต่มั่นใจได้ว่า Fortuner นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานดีเช่นกันนะครับผมตัวนี้ช่วงล่างข้างหลังเป็น four link เรียบร้อยแล้วนะครับตัว Fortuner นะส่วน Pajero ตัวนี้นะฟังก์ชันครับเถียงไม่ได้จริงๆนะราคา 879,000 บาทนะถูกกว่า Fortuner นะได้เซ็นเซอร์รอบคันหน้า 4 หลัง 6 กล้องมอง 360 รอบคัน เบรกมือไฟฟ้า นะครับแต่เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ปาเจโร่ฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้า สรุปนะครับน่าใช้ทั้งคู่อยู่ที่ว่าจะเอาตัดสินใจซื้อรุ่นไหนนะครับที่สำคัญ2คันนี้ยังว่างทั้งคู่จะซื้อ2คันก็ไม่ว่านะครับไม่ปฏิเสธเลยนะโทรมาเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรถ PPV 7ที่นั่งทั้ง2ค่ายนี้ ชอบคันไหนจัดคันนั้นครับผมชอบ Mitsubishi Pajero มาทางนี้ ชอบ Fortuner มาทางนี้ รถคลาสเกรด A คุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อทั้งคู่สำเนาเล่มไม่สูญหายโอนได้ปกติ สีบรอนซ์เงินคันนี้ 2.4V ขับ 2 ราคา 949,000 บาท ปี 18 ไมล์ 108,000 2.4 GT Premium ขับเคลื่อน4ล้อ 4 Wheel Drive นะครับปี 18 เหมือนกันไมล์ 120,000 ครับสำหรับวันนี้นะครับผมเบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนกับรถคลาสเกรด A ทั้ง 2 คันนี้นะครับผมถ้าเป็นเบิร์ตตัดสินใจเบิร์ตเลือกไม่ถูกจริงๆนะ ขวาก็หล่อซ้ายก็ดูดีนะครับผมสำหรับวันนี้เบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ